ครับ ก็สวัสดีช่วงเย็นๆ นะครับ ของวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 3 เล่มนะครับ ในราคาเล่มละ 550 บาทพร้อมส่งนะครับ 550 บาทพร้อมส่งนะครับ ไม่รวมฝักนะครับ ถ้าใครอยากได้ฝักบวกเพิ่มอีก 340 บาทนะครับ เป็น 890 บาทพร้อมส่งนะครับ ราคานี้จะไม่รวมฝักนะครับ ราคา 550 บาทพร้อมส่งนะครับ โดยรายละเอียดของมีดทั้ง 3 เล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับ โดยเล่มที่ 1 นะครับ ใบมีดยาว 10.7 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 11.1 ด้ามยาว 6.5 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิล ไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ เล่มที่ 1 นะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ สวยงามทุกเล่มนะครับ พอดีถ่ายภาพตอนเย็นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีแสงนะครับ เล่มที่ 2 นะครับ ใบมีดยาว 11.1 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.4 นิ้ว สันกกหนา 6 มิล ไล่ระดับนะครับ เล่มที่ 2 เล่มกลางนะครับ แล้วต่อมาก็เล่มที่ 3 นะครับ ใบมีดยาว 11.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.5 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.3 นิ้ว สันกกหนา 6 มิล ไล่ระดับนะครับ โดยทั้ง 3 เล่มนะครับ เรามาเสนอขายในราคาเล่มละ 550 บาทพร้อมส่งนะครับ ถ้าจะสั่งทำฝักด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 หรือ 2 วันก็แล้วเสร็จนะครับ ก็บวกเพิ่มอีก 340 บาทครับ เป็นฝักไม้ประดู่นะครับ ลวดลาย ป.9 สวยงามครับ เป็นราคา 990 บาทพร้อมส่งนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักปิดได้เลยครับที่เบอร์ 063 นะครับ 9845673 นะครับ 0639845673 นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ 0619600789 นะครับ 0619600789 นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม นะครับ เล่มที่ 2 นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ สังเกตนะครับ เหล็กที่อบคืนไฟนะครับ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆ มัวนะครับ เหมือนน้ำใสนะครับ นี่ครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวประทานโทษนะครับ ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ ช่วงนี้น้าป้อก็มีธุระนะครับ ก็คือเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูการตัดอ้อยนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บแตงโมอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สั่งจองมีดไว้นะครับ ก็รอนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวกำลังเคลียร์งานให้นะครับ เคลียร์งานฝักให้นะครับ อีกวันสองวันก็เคลียร์แล้วเสร็จนะครับ ท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับผม